มือให้เรา
จะบ้าแล้วเขาเบิกมือให้เด็ก
เอาอันนี้ก่อนดิ มันเบียด
บัตร6,000ใบหมดแล้วอะ
โหแจกไม่ถึง10 นาที ถึงแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวหาที่ให้น้องลงอะไรกันเรียบร้อยก่อนนะครับ
แล้วสนามรับได้แค่ 6,000คนเกิน6,000เฮ้ยตลาดนัดวะเนี่ยยี่บ่าย
ก็เหมือนป้าจีนนั่นแหละ ฝากดูแลน้องด้วยได้ครับได้ครับ
ปาจีน
เดี๋ยวกันนะยังไม่ถึงครับแป๊บหนึ่ง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยังไม่ถึง ตกลงที่จอดกันให้ดีกันเลยครับ
อะไรนะ
บอกประชาสัมพันธ์ก่อนจอดตรงไหน
เขาคุยกันไว้ตรงไหนอ่ะ
ใครตกลงที่จอดให้ดียังมีคนขึ้นไปแล้วมีคนขึ้นไปแล้ว
พ่อ
พ่อแตง
พ่อใคร
พ่อแตงไงแตง
พอ thank you เบอร์ 14 ไง
คนเนี้ยตัวเล็กๆอ่ะแตงกิ้วอ่ะ พ่อใครคนก็เป็น ติดตามในเพจไอ้นี่เนี่ยที่เรา พ่อจะอยู่อะไรเลย
ไม่ใครเรียกพี่เอบ้างวะ
นะ
พี่เอพี่เอไม่เห็นมีใครเรียกเลย น้องๆถึงแล้วนะครับ
ดูแลพี่เอด้วยนะครับดูแลพี่เอด้วยเดี๋ยวมีคนมาลงขอลายเซ็น
<laughs> พี่เอหัวเราะ โอ้เยอะจริงคน เดี๋ยวเพิ่งลง สนามแตกครับสนามแตกครับส่งดอกกุหลาบนะครับส่งดอกกุหลาบได้เลยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ
มอไซค์ท้ายตามมามอไซค์ท้ายตามมาระวัง เด็ก
ทีมงานพร้อมดูแลน้องๆนะครับ <laughs> ร้องลั่นเลย
ใกล้ใกล้ดิน
เขาเข้าตรงไหนอ่ะ
ดูนะ
พี่เบกพี่เบก
ฮะ อยุธยาน่ารักมาก
ก็ไม่กดหยุดด้วยยิงยาวเลยอะ ไม่กดหยุด
หยุด เครื่องผมมีพอร์ต
อ๋อ เหรอ นึกว่าไม่กดหยุดด้วย
อย่าไปทักเขาสิเดี๋ยวเขาเขิน ไม่ใช่แต่เขาไม่เขินแล้วเราจะเขิน
ไม่เครื่องผมมีพอร์ต เครื่องผมมีพอร์ต
จอดตรงไหนจะวนรอบสนามอยู่แล้ว
นี่ไง มันมีทางเข้าเฉพาะ
เฮ้ยเอาโกโปรมา สักหน่อย ไม่สักหน่อย เอ๋
ทำไม
ไม่ติดเลย
บ้าก็ชาร์จอยู่เข้า
เข้าไม่สุดเลยดิ
ชุด
ไม่ใช่มันใช้จากอันนี้
ไม่ได้
เหมือนแรงดันมันน้อยไปเออ
ไม่พอ
น้องๆถึงแล้วนะครับ
ปี๊ดปี๊ดเงี้ยวงั้นนะ
ส่งดอกกุหลาบให้กำลังใจกันได้นะครับ
คือตรงอื่น มันไม่ได้มันชาร์จไม่เข้า เอออะไร
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ระวัง รู้ว่าผมทำงานแล้วจะหนาว แม่แบกถังแข็ง เบิดเป็นกบเลย
ดูคนดิแน่นเลย ไปทางว่างเกิน
พี่เป็นคนตลก
ของเราไปครับไป
ของเราลงของเราลงของเราลง
ไปครับไป
บิ๊กลง
ได้ครับ จอดหน้านี่ก็ได้พี่ ฟิล์ม
เอามือลงให้กล้องหลักหน่อยครับ จบแล้วไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอเค โอเคนะทุกคน <laughs> เอ็นดู ไปไหนก็เจอว่ะ อะไรของออฟเนี่ย เอาออกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไลฟ์ช่องไหนช่องนี้ครับ ช่องนี้แล้วก็ช่องพี่ต้อมนะครับ แล้วก็ เราไม่ทราบนะครับ ไม่รู้ว่ามีช่องทางอื่นๆมาบ้างไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ เจอผักบุ้งด้วยไหนอ่ะ ไหน ไหน บอกซ้ายขวา อยู่ใกล้ๆแอด เอาอีกแล้วเหรอ ไหน ไหน ข้างหลัง เอาอีกแล้วเหรอ ผมอีกแล้วเหรอ กูโดนทัวร์ลงอีกไหมเนี่ย อ๋อเจอแล้ว อะไรของออฟเนี่ย น้องผักบุ้ง อะไรของออฟเนี่ย เนี่ย อ๋อ นี่เหรอ อะไรของกูเนี่ย เนี่ย เอา เต็มที่นะ เห็นหรือยัง เชื่อผมยังว่าผมโชคดี ติดตามช่องนี้ไว้ไม่ผิดหวัง น้องผักบุ้ง น่ารักนะตัวจริง แคปเลย แคปเลย เชื่อผมหรือยัง <laughs> พี่เชื่อผมหรือยัง <laughs> ตามนั้นนะ ตามนั้นนะ ใครที่มาทัวร์ลงผมช่วยปกป้องผมด้วยนะครับ คนนี้แฟนเตนะครับ แอดสุดยอด สวย ผมไปถ่ายคู่กับน้องได้ไหมอะ แป๊บหนึ่งนะ ขอถ่ายกับน้องแป๊บหนึ่งได้ปะ
ถ่ายคลิป ค่ะ
น้องผักบุ้งพี่ขออนุญาต คลิปได้ไหมครับ
พัดเพิ่มได้นะคะพัดไหม พัดไหมจ๊ะ สแกนจ่ายได้นะคะพัด
อ๋อไอ้คลิปเหรอ
หนูหันมานี่มั่งลูก หนูหันมาทางนี้บ้างยายถ่ายบ้างลูก
โอเค นะ โอเคครับ <laughs> เออ อุ๊ยน้องจำช่องผมได้ด้วยอ่ะ นี่ วันนี้น้องเจ มา อ่ะตอนนี้ เดี๋ยวรอใครเดี๋ยวใครมีบัตรหาผมหน่อยมาหาผมหน่อยผมหาคุณไม่เจอ ใครมีบัตรขอ2 ใบครับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงโซน5ตรงน้องผักบุ้งนะ ชนะแน่แฟนมา จริงป่ะ บัตรหมดนะครับเดี๋ยวคนที่โอนมาให้ผมซื้อของเดี๋ยวผมโอนกลับคืนให้นะเพราะว่ามันหมดมันไม่ทัน วันนี้ไม่ได้บัตรพาเตมาด้วยเตอยู่ข้างในครับ พาไปหาเตมาละ พี่โอ้โหพี่ภาสกร มาทันน้องผักบุ้งไหมเนี่ยอะ มาไกลใช่ครับพี่หนุ่มมาไกลมากมาผมมาตั้งแต่กรุงเทพปราจีนยาวมาอยุธยา ยาวยาวมาเลยจนมาตอนเนี้ยอยู่ปัจจุบัน เขายังไม่มีบัตรอะดี บัตรหมดก่อน เนี่ยรอใครมีบัตรใครใจดีเอาบัตรมาให้ผมเดี๋ยวผมเข้าไปไลฟ์ภาพชัดๆเสียงชัดๆให้ นะครับ
ไม่งั้นเธอต้องเข้าโซนข้างหลัง
ก็รอดูก่อนว่าเขาให้เข้าไหมโซนไหนบ้าง
เพราะว่าบัตรไม่หมดตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนที่ไปแล้วก็ไม่มีอีกเลย
เออบัตรหมดตั้งแต่ที่ผมออกไปเลยอะ
เขาโวยวายกันอยู่
พาไปหาเตแหมเตเขาอยู่ในห้องพักนักกีฬาสู ยาซังหลายห่วย อย่าเอาแต่ใจ สะบ้อนี่เด็กน้อยมูนี่ไหมอุ๊ยขอโทษครับเสียงในหัวอีกแล้วอ่ะ ทำไมเสียงในหัวมันดังจังเลยอะ ฮะ เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงผมนะครับผมเป็นคนกรุงเทพนะ ผมมาอยู่กรุงเทพโดนเติบแล้ว สำเนียงเมื่อกี้ผมจำเพื่อนมาผมจำเพื่อนมาผมเป็นคนกรุงเทพ <laughs> สารเนี่ย น้องน่ารักนะครับมาทุกคนแคปไปลงได้เลยน่ารักเข้ากับผักบุ้งเลย น่ารักนะ มีบัตรยืนนะคะปั๊มแขนมีบัตรยืนปั๊มแขน อ่ะก็เนี่ยไงได้แล้ว
ไม่อะมันต้องปั๊มตัวเท่านั้นไม่งั้นเข้าไม่ได้
แล้วฉันน่ะ
ก็นั่นไงฉันจะให้เธอเข้าแต่ไม่เข้า
แล้วปั๊มยังไง
ต้องปั๊มตรงนู้นเข้าแถวน่ะนู่นน่ะที่เขากำลังอันนั้นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปปั๊ม อ๋อ เขาไม่ให้มั้งให้โอนเสร็จมั้ง
ฮะ ฉันโอนก็ฉันจะโอนนะไม่ให้ก็ต้องให้
เอาเพื่อจะโอนได้ไหมล่ะ
ได้ก็ตอนเข้าฉันก็บอกไง
เดี๋ยวมันมีพี่คนหนึ่งเขามีบัตรอยู่รอแป๊บหนึ่งน้องคนหนึ่งน้องคอสเมติกอยู่ไหนเนี่ยพี่ยืนอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพายุนะตรงป้ายสีม่วงๆเนี่ย ป้ายสีม่วงๆนะครับ ความหวังของหมู่บ้านนะใครมีบัตร แอดอย่าเพิ่งไปค่ะ ผมอยู่ตรงเนี้ย ตรงน้องผักบุ้งเนี่ย อ่ะ ผม ตรงโซนเห็นไหมโซนเนี่ย เห็นป้ายไหมครับ ดูผักบุ้ง มีคนอยากดูผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์น้องผักบุ้งให้ ขอเดี๋ยวแป๊บนึงนะรอน้องว่างก่อนแล้วผมสัมภาษณ์ให้ คุณพ่อน้องผักบุ้งใช่ไหมเนี่ย นี่คุณพ่อน้องผักบุ้งนะครับ คุณพ่อน้องผักบุ้งนี่ตรงนี้ โอ้ย หนูไม่ต้องมีบัตรก็ได้มั้ง <laughs> เอ็นดูนะ ทุกคนเอ็นดูนะนี่ขนาดเขาเป็นแฟนนักเตะนะเขายังบอกไม่มีบัตรนะคะจะเข้าได้เหรอดูความน่ารักของน้องดิ ดูดิเขาไม่ได้ใช้ความอภิสิทธิ์เลยนะแต่เจ้าหน้าที่ เอ็นดู นะครับครอบครัวนะครับ เห็นปะ เออ น้องบอกว่าไม่มีบัตรค่ะเห็นปะ อืม <laughs> เจ้าหน้าที่ดูเจ้าหน้าที่ครับ ลง <laughs> บอกน้องพาเข้าน้องไปแล้วไม่เอาไม่เอาพี่เดี๋ยวทัวร์ลงผม ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเราเข้าช่องทางธรรมชาตินี่แหละ น้องผักบุ้งก็คือถ้าผมตามผักบุ้งไปทัวร์ลงผมแน่ ผมไม่อยากดังครับ <laughs> ผักบุ้งสวยมาก ไปแล้วแข่งยังบ่าย 3ครับ เนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะ
บรรยากาศนะคะหน้าสนามกีฬาจังหวัดอยุธยาทุกคนเดี๋ยวน้องๆหมอนทองจะมาเตะนะคะ กับโรงเรียนบางบานนะ คือ FC รอเจอน้องเยอะมากแต่ตั้งแต่